ดูด่วนข่าวดีบอลไทยแซงลีกจีนสัปดาห์หน้าถ้าผลเป็นใจ ขณะที่เมืองทองสมาธิแตกเลยแพ้คาบ้าน แต่ยังมีลุ้นนัดสองส่วนการท่าเรือโดนเกาหลียับโอกาสตกรอบสูงมาก ขณะที่วันนี้U20 ลงประเดิมเกมแรก เจอกับทางฝั่งของญี่ปุ่น งานหนักมากเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้เนี่ยช่วงแรกนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงข่าวดี ผมขอไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 นะครับ รอบ 16 ทีมเกมแรกนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปดูที่สนาม Thunderdome Stadium มานะครับ เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับ Lion City Sailor เมืองทองก็อยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีนะครับ มาเจอกับ Lion City Sailor ก็เป็นทีมแข็งแกร่งจากลีกสิงคโปร์นะครับ ตัวต่างชาติดีมาก คนมาดูในสนามเนี่ยประมาณ 4,000 คนด้วยกัน บรรยากาศดีมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะดึกแต่แฟนบอลเมืองทองก็เข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะ แต่เกมนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเมืองทองวางแผนมาเนี่ย วางแผนมาไม่ค่อยดี โอ้โห เห็นได้ชัดว่าจุดเปลี่ยนของเกมมันพังตั้งแต่ 26 วินาทีนะครับ ไปเสียประตูแรกคือโคตรไว ยังไม่ทันที่จะโดนบอลทุกคนเลยเนี่ยนี่เมืองทองน่าเสียดายคือไปเสียสมาธิ เจอกองหน้าดีกรีทีมชาติสิงคโปร์นะครับอนุยิงเข้าไป ไปพลาดกันเองนะครับ หลังจากนั้นก็ยังดึงสมาธิกลับมาไม่ได้ปุรเชษฐ์ทอสนิท ไปทำฟาวล์เสียจุดโทษ เลสเตียนยิงเข้าไป 2-0 แล้วก็ลูก 3 เนี่ยโอ้โห คนจ่ายคนเปิด คนยิงดีมาก 3-0 คือตอน 3-0 เมืองทองยังเข้าสู่เกมไม่ได้นะ 20 นาทีแรกอะ formation ที่จิโน่เลเตลี่วางมาคือมั่วไปหมดพูดตามตรงนะครับ หลัง 3 หลัง 4 คือเล่นกันแบบเหมือนนักเตะงงๆอะแล้วกลายเป็นตื่นสนามอีกนะครับ ประสบการณ์ในเวทีเอเชียมีน้อยอีก มันก็เลยเละเทะเลย กว่าจะเข้าสู่เกมได้เนี่ย เกือบช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ ก็มีโอกาสได้ลุ้นจากปรเมศอาจวิไลยิงไปเฉียดเสานิดเดียวเท่านั้น ครึ่งหลังเมืองทองกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น คือก็เล่นหลังสี่เล่นหลังสี่แบบปกติเล่นแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ เปลี่ยนนะครับส่งฮามันศิลนัยอายุ18ลงมาเกมก็ดีขึ้นนะครับมีลูกวางยาวแล้วก็ แล้วซิตี้เซลเลอร์เหลือ10คนด้วยไปศอกปุ๊บหลังจากนั้นเมืองทองก็ได้ประตูจากเมลวินแล้วก็เปิดเกมบุกอย่างหนักพยายามแล้วพยายามอีกนะครับมีโอกาสได้ยิงจากธีรพลเยาะเย้ยมงไปชนคานจนไม่ได้ทิสตองโดนี่แหละที่สอดตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษเป็น 3-2 คือทิสตองโดเนี่ยไม่ต้องไปเปิดบอลแล้วให้เพื่อนเปิด แล้วให้ตัวเขาเองอ่ะไปอยู่ในกรอบเขตโทษดีกว่าได้ลุ้นมากกว่า ซึ่ง จริงๆเนี่ยจบ 3-2 เนี่ย เมืองทองยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบนะครับนัดหน้าไปเยือนเป็นงานหนักก็จริงแต่มันยังมีความหวัง 1-0 เนี่ยต่อเวลา แต่ถ้าชนะ 2-0 คือเข้ารอบแต่ไม่ใช่งานง่าย เพราะถ้าเกิดชนะเมืองทองต้องไม่เล่นแบบครึ่งแรกครับครึ่งแรกคือแบบโอ้ผมนั่งดูในสนามคือการยืนผิดตำแหน่งแล้วก็ที่สำคัญผมว่าหมากของจีโน่ก็พลาดด้วยปล่อยให้พิชายืนมิดฟิลด์อยู่คนเดียวไม่ได้มีมิดฟิลด์ที่เป็นอาชีพมาช่วย ก็โดนสิครับ เรียบร้อยเลย น่าเสียดายจริงๆนะไปเสียเร็วแล้วก็เข้าสู่เกมช้านะครับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมช้าแล้วผมมองว่า ปุรเชษฐ์ทอสนิทเนี่ยไม่ควรเป็นตัวจริงเขาควรเป็นตัวสำรองทีเด็ดครับ เขาไม่เหมาะกับการเป็นตัวจริงพอเป็นตัวจริงกับการเจอคู่ต่อสู้ที่มีแรงแบบ 100% เนี่ย ปุรเชษฐ์ทำอะไรไม่ได้เนี่ยผมว่ามันผิดตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ เอากลวิทย์ลงก่อนหรือใครลงไปก่อน โรบักไม่ฟิตนะเลยไม่ได้ลง เพราะฉะนั้นในเกมหน้าจีโน่ต้องปรับอีกเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูก็ได้มีสมาธิเต็มๆอ่ะก่อนจะไปเจอแล้วซิตี้เซลเลอร์ที่บ้านเขา ก็ไม่ได้มีเกมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้ก็ได้พักเดี๋ยวน่าจะเดินทางไปวันอังคารนะหรือวันจันทร์เนี่ยแหละสำหรับเมืองทอง ก็ยังมีโอกาสเล่นให้ได้เหมือนครึ่งหลังกดดันให้อยู่เพราะจริงๆอ่ะ คือแล้วซิตี้เซลเลอร์เนี่ยเขาอาศัยความผิดพลาดของคู่ต่อสู้จริงๆเพราะฉะนั้นเมืองทองไปเยือนเกมหน้าเนี่ยมันต้องมีสมาธิตั้งแต่วินาทีแรก จะมาพลาดจังหวะง่ายๆไม่ได้ สมาธิต้องดีครับ ไม่งั้นโดนอีกแล้วก็ที่สำคัญจีโน่ไม่ต้องไปฝืน ให้นักเตะเล่นในแบบฉบับตามเทคนิคที่เขาถนัด 4-2-3-1 ถนัดสุดแล้วก็ขยับฟ้องปรเมศอ่ะออกมาริมเส้น แล้วเอาเมวินหรือโลบักอ่ะไปค้ำข้างหน้าเอาฟ้องไปยืนข้างหน้าไม่มีประโยชน์ เอาให้ฟ้องไปกระชากริมเส้นมีประโยชน์สุด จริงๆ โอ้โหพยายามจะให้ฟ้องไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าผมว่าเขาไม่ work เอาไปยืนหน้าต่ำหรือริมเส้นให้ฟ้องกระชากพลิกอะไรดีกว่า มันได้ลุ้นกว่า และเอาเมลวินเนี่ยไปอยู่ข้างในเพราะพร้อมมงอยู่แล้วหรือถ้าโรบักหายเกมหน้าเนี่ย เมลวินปรเมศโรบักคณะ ส่งไปก่อนแล้วค่อยใส่ปุรเชษฐ์กับ ทางด้านกรวิทย์มาเป็นทีเด็ดสำรองนะ ก็รอดูนะครับนัดหน้าไปเยือนวันที่ 20 กุมภานะครับที่สิงคโปร์ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ แต่ต้องทำให้ตัวเองมีฟอร์มดีนะครับเพราะไลออนซิตี้เซเลอร์ช่วงหลังก็เล่นเกมรับอย่างเดียว แรงเขาก็มีไม่เยอะเหมือนกัน แต่อย่าเมืองทองอย่าไปพลาดง่ายๆแล้วกันถ้าพลาดง่ายๆก็อาจจะ I say goodbye อ่ะก็รอดูนะครับ ยังมีโอกาสส่วนทีมที่น่าจะไม่ได้เลยไปต่อแล้วคือการท่าเรือครับเกมแรกเปิดบ้านแพ้ชุนบุกขาด104นั้นหน้างานยากอีกก็ทำใจครับสำหรับการท่าเรือไม่พร้อมจริงๆสำหรับการจะสู้ในเวทีระดับ AFC Champions League 2 ในการเจอทีมเกาหลีใต้นะครับเจอทีมอื่นยังโอเคแต่เจอทีมเกาหลีใต้เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับก็ ทำให้จบฟุตบอล AFC Champions League ทั้ง Elite ทั้ง 2 เนี่ย ปรากฏว่าเฮ้ยมีข่าวดีคุณผู้ชมคะแนนค่าสัมประสิทธิ์ตอนนี้ บอลไทยของเราเนี่ย จี้จีเหลือเพียงแค่ 2.600 คะแนนเองนะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าไทยลีกจะมีชนะแค่ทีมเดียวคือบุรีรัมย์แต่ลีกจีนเนี่ยสะดุดหนักยิ่งกว่านะครับคืออ่ะอัปเดตผล บุรีรัมย์ชนะทางฝั่งของอุนซานเนี่ย เท่ากับว่า โอ้โหคะแนนบวกเยอะ ได้ไป3คะแนน แบงคอกเสมอซิดนีย์ได้ไป 0.667 คะแนนขณะที่ท่าเรือกับเมืองทองแพ้ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากับ0นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้จากสัปดาห์นี้เพิ่มมา 3.667 คะแนน ก็ รวมกันแล้วตอนนี้เนี่ย มีคะแนนรวม8ฤดูกาลเป็น 52.482 คะแนนนะครับไล่จี้ จีนเนี่ยเหลือ 2.600 คะแนน ทิ้งห่างเอลีกออสเตรเลียเป็น 16.525 คะแนน ไทยลีกของเราตอนนี้เป็นอันดับ 8 ของเอเชียครับ คือถ้าเกิดยังแซงจีนไม่ได้เนี่ยเราจะได้โควต้าเท่าเดิมคือ AFC Champions League Elite 1 ทีมไปเล่นแบบอัตโนมัติ 1 ทีมไป Play Off แล้วก็ AFC Champions League 2 1 ทีมไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แต่ถ้าแซงลีกจีนได้เนี่ยคุณผู้ชม ถ้าแซงลีกจีนได้เนี่ย เราจะได้โควต้า AFC Champions League Elite เนี่ย 2 ทีมไปเล่นแบบอัตโนมัติ 1 ทีมไปรอบ Play Off แล้วก็อีก 1 ทีมไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League 2 ครับคุณผู้ชม โอ้โห ติดตามแล้วกันนะ เหลืออีก 2.6 คะแนนเนี่ยมันนิดเดียวนะ ปีที่แล้วเรายังตามอยู่ 7 คะแนนเลย เขาบอกว่าถ้าสัปดาห์หน้าบุรีรัมย์เข้ารอบ 16 ทีม AFC Champions League Elite ได้ และทีมในไทยลีกเข้ารอบ AFC Champions League 2 ในรอบ 8 ทีมได้ 2 ทีมเนี่ย เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะแซงจีนได้เลย เพราะจีนน่าจะตกรอบใน AFC Champions League Elite โดยเฉพาะเซี่ยงไฮ้พอร์ต โอ้โห รอติดตามนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่า มีโอกาสทำได้ นะ รอลุ้นแล้วกันถือว่าเป็นข่าวดี ขอบคุณข้อมูลจากสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ คือถ้าเกิดมันแซงจีนได้เนี่ย โอ้โห มันจะทำให้เราแบบ แข็งแกร่งขึ้นมากนะ และได้โควต้าไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League แบบเต็มๆอ่ะ 4 ทีมด้วยกันทั้ง Elite และก็ True คือปีนี้เนี่ยที่เราได้ไป 4 ทีมเพราะว่าโควต้าเวียดนามมันไม่ไปแล้วมันมาตกถึงเราไง ถ้ามันไม่มีเวียดนามมันไม่ไปเนี่ยเราก็ได้แค่3ทีม แต่ถ้าปีหน้าเนี่ยเราแซงจีนได้เราเล่น Elite ถึง2ทีมแล้วก็ไป เพย์ออฟอีก1โอ้โหเอาสิครับลุ้นกัน ลุ้นกันเพราะอยากให้เล่น Elite เยอะๆมันได้ประสบการณ์ได้ความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับแล้วก็วันนี้อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทย U20 นะครับจะมีโปรแกรมลงเล่นชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้าย ลงเล่นเกมแรกนะครับด้วยการเจอกับของแข็งอย่างญี่ปุ่นเลย 4:15 นะครับ Facebook YouTube ช้างศึกถ่ายทอดสดติดตามรับชมแล้วกันนะครับทีมชาติไทย U20 ไปเนี่ยก็ต้องสู้ให้สุดเสียดายไม่มีเอราวันกานิเย่แต่เอเมอร์สันเปร่าก็บอกว่าคนอื่นพร้อมจะทดแทนและเขาเชื่อมั่นในทีมว่าจะช่วยกันเล่นช่วยกันไล่และคาดหวังจะมีผลงานที่เซอร์ไพรส์รอดูญี่ปุ่นนี่คือโหดมากญี่ปุ่นประกาศชัดเจนว่าต้องไปบอลโลกชุดเยาวชนให้ได้ คนที่จะมานำทีมคือนากาจิมะกองกลางของฮิโรชิมาต้องระวังคนนี้ให้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 300,000 ซับไปด้วยกันนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ